กายาสพนานตวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวันังอาทาคูสหภูเทวาชาระมัคิสิคาริวาอาริถากาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาณิสิโนวารุณาสหาธรรมาจะอัจุตาจะอเชชกาสูเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ท่าเซตท่าสัากายาสพนีนานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยะสัตส,สีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวันนงสัมานานมหาสัมานามานุสามานุสุตตมาคิธาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนป,ปาระคามหาปาระคาอาคู เทวายสสิโนทัศเตทัสถากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวันนังสุกากรุมหาอะรุนาอาคูเวคะนัสสสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาทัสทามัตตาหาระขชามิสกาจะยัสสิโนทะ ทนะยังอาคาปะชุนโนยทิสาอภิวัตสติทเเศรตทะสัทากายาสาเพนานตะวันนิโนอทิมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตยัสาสินโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนังสมิตติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะจะยัตยัสาสินโนล,ลัมพิตกาลามเสิธาโชตินามาจะอาสวานิมา,าระระ ติโนอาคูอะถาคูปะระนิมิตาทัสเศติทัสสะธากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโอทะมานาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวัานางทัสเศติเทวะนิกายาสเพนานัตตะวันนิโนนามันวะยีนะอาคันฉุงยีจันจีสัทธิสาสหะ ภูุทะชาติมัคขีรังโอคะติน,นะมัสนาสวังทักขีโมคะตะรังนาคังจันทวังอาสิตาสิตังสุพรามาปารามะโตจะกปุตตาอิทิมโตสะหะสะนางกุมาโรติโสสะโคปาคาสมิติงวะนางสหัสสพรม,มาโรโกานางมหาพราม,มาภิติทัตติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิส สัมกายโยยสัสสีโซทะสสีสีททะอิสราอาคูปัเจกกวะสะวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมารสีนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทคันหัตถพันธะะ ราคนะีะพันธะมัถุโวสัมัตตาปริวารธิธรมาโวมุนจิทะโกจินังอิตตัทะมหาเสโนกักนหะเสะนังอเปสยิปานินาตะระมหัจัสรังกัตวานะพีระวังยะถาปะวุสโกมีโคธนะยันโตวสวิชุกโกตะทาโส ปจุทาวสติสังคุโทโอะสะยังวะสตันจะสพังอภินยยะวะวิหิตวานาจักุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวกีศาสนระเตมารเสนาอภิกันตเตวิชนาทภิกขโวเตจัตตาปะมะกะรุงสุตวาผู้ทัสะศสาสนังวีตราเคหิปักปักกามุงเนสังโลมปิ อินชาโุงสเีวิชิตะสังคามาพยาติตายาสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเิตชะเนสุตาเอวัมเมสุตังเอกังสามายังพระควาภารานาณสิยังวิหระรติอิสิปตาเนมิขาทายตระโขพระควาปัญจวัคคีเยพิกูอามันเตสิเทวะเมพิกาเวอันตาบับพระชิ ตีนะนะนะเสวิตภายโยยาจังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคโหินโุคโมโปโทุชนิโกอาณนะลยโยอ,อ,อนณะถสันหิโตโยยาจังอัตตะกิระมะฐานุโยโคทุโคอ,อาณนะโยอ,อาณาถสันหิโตโเอเตเตพิขเวเวอพโพอันเตอ,น,เอน,นุปป คัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียานะกรณนอุปสมายะอภิญยญาสัมพุทายะนิพาไยนายะสังวัตติกะตมะจะสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณนยานะกรณนอุปสมายะอภิญยญาสัมพุทายะนิพานายะสังวัตติ อายะมีวะอริโยอัสังคีโกมัโคเสยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจัคูุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปะณะพิกขเวทุกขังอริยสัจังชาติปิ ทุขาชราปิทุกขามะระนัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขะมูทะในสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมประโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปะปัปิดฉังนะระพาติตัมปิทุกขังสังคิตีนัปจุธาปาทาทักนักขันธาทุกขา อีทางโขปนณะทิขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายงตันหาโปโนภวิกานันธิราคะสหคตาตัดละติดลาภินันทินีเสยธีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขปันณะเพพิขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอาศิสวิราคะนิโรโธจาโคปะ นิสักโพมุติอานาระโยอีทางโขปะนะพิขกเวสุขะนิโรธคามินีปฏิปาทาอาริยสจังอะยะมีวะอริโยอาจถังขิโกมะโคเสยยะทีทางสมาธิทิสัมมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมัตโตสมาอาชีโวสมาวาจโามสมาสุติสมามาสมาธิ อีทั้งทุกขังอริยสัจจันติเมีพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมมสุจักคุงอุทัปาัติยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอาโลโกอุทัปทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปราดินเยยันติเมีพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมมสุจักคุงอุทัปาัติยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอาโลโกอุทัปทิตังโข ปานิทางทุขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงุทธาปาิยานังอุทธาปาิปัญญาุทธาปาิวิชาวุทธาปาิอารโกุทธาปาิอีทางทุกขัสมุทายโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงุทธาปาริยานังอุทธาปาิปัญญาุทธาปาิวิชาวุทธาปาิอารโกุทธาปาิตังโขปณนิทางทุกขัสมุทายโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุ ธรรมเมสุจักคุงอุท่าปะทิยานังอุท่าปะทิปัญญาอุท่าปะทิวิชาอุท่าปะทิอาโลโกอุท่าปะทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมผิกะเวบุเพอาณนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุท่าปะทิยานังอุท่าปะทิปัญญาอุท่าปะทิวิชาอุท่าปะทิอาโลโกอุท่าปิทิทังทุกขานิโรโธอริยะ สัจจันติเมพิกาเวบุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปาทียานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิทางทุขะนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตับพันติเมพิกาเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปาะทยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิทางทุขะนิโรธท อริยสัจจังสัจฉิกะตันติมีพิกขเวบุเพอนนุสุเอสุธเมสุจากขงอุทัปาธิยานางอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอารโกอุทัปาธิอีทังทุกขะนิโรคะธามินีปฏิปาทาอริยสันจติมีพิกขเวบุเพอนนุสุเตสุธเมสุจากขงอุทัปาธิยานางอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอารโกอุทัปาธิตังโขปานิทังทุกขะนิโรคะธามินีปฏติปาทา อริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมสุจักขุงุทธาปัทญานังอุทธาปัทปัญญาอุทธาปัทวิชาอุทธาปัทอาโลโกุทธาปัทตังโขอุทธปปนิทางทุคันิโรคธาไมนีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมสุจักขุงุทธาปัทญานังอุทธาปัทปัญญาอุทธาปัทวิชาอุทธาปัทอาโลโกยาวะ กีวันจะมีพิกเวอิเมสุจัตุสุอริยสัตเจสุเอวันติปริวัถังทวทะสาการังยะถาภูตังยานัทสนังนะวิสุทธังอาหุสิเนวตาวาหังพิกเวทเทวเกโรเกสัมาระเกสพรมเกสัตสัมนามนพระมนิยาปชายะท สัทวะมนุษยะยอนุตรังธรรมมาสัมโพธิงอิสัมพุทธโธปปัปปจจญาสิงยโตจะโคมีพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัตเยสุเอวันติปาริฏวัดถังเทวาทะสากาังยะถาภูตังยานัสันนังวิสุวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิขเวสะ เทวะเกโรเกสัมมาลเกสพรรมเกสัตสัมนณพรามนิยาปชายาสเทวะมนุสายอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพธิปัญญาปัจจัญญาสิงยาจันจะปะนะมีทัศนังอุทปาธิอากุปามีวิมุตติอยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุ นภะโวติอิทะมะโวจะพระเขาวาอัตตานาปันจวัคคียาภิกขุพระเขาวาโตภาสีตังอภินันทุงอิมัตปันจะปะนะเวยากะระัสสมิงพินยะยะมานีอายัตมโตโกทันยัตสะวิละชังวิตะมะรังธรรมะจะคงอุทัปธิยังกินจิมา สมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจักพระขาวาตาธรรมะจักกีภูมิมาเทวาทัศมนุสาวีสุงเอตามพระขาวาตาภารานสิยังอิสิปะตะนีมิทายอนุตรงธรรมะจักกลงปวัตติตังอปะติปวิตวัตติยังสะมะนีนะวาพระมะนีนะวาเทเวีนะวามารรนะวา รมุนาวากนาจิวาสุโลกัสสมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาวีสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวะตาวะติงสาเทวาสัทมนุสสาวีสุงตาวะติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาวีสุงยามานังเทเทวานังสัตวาสุตวา ตูศีตาเทวาสัทธามนุษสาวิสุงตูสีตานางเทวานางสัทธังสุตตวะนิมารตตีเทวาสัทธามนุษสาวสุงนิมานะนรตีินางเทวานางสัทธังสุตตวะนิมารณิมิตะวะสวัตตีเทวาสัทธามนุษสาวสุงปารณิมิตะวะสวัตตีนางเทวานางสัทธังสุตตวะพิมมะกายิกาเทวาสัทธามนุษสาวิสุเอตัมพระขาวตาภารณะสี่ยัง อิสิปตาเนมิฆาทายะอนุตรังธรรมะจักกังประวัติตังอปาติวัตติยังสัมะเนนะวาปะมะเนนะวาเทวะเนวะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิหิตะเตนะขะนีนตะนะมุหุตินะยาวะพรหมะโลกะสัโทโธอัป ภุกคัจฉิยันจะทสศสหัศีโรกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกเกปาตุระโหสิอติกรรมเวทวานังเทวเทวานุภาวังอะทคโผภะขวาอุทานังอุทานิสิัญญาสิวะโตโพโกทันโยัญญาสิวะโตโพโกทันโย อิติหิทังอายัสมะโตโกทัญญัสสะอาญโกทันโย,ย,นนยเตวะนามังอะโหสิติอิปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตรโรปุริสธรรมะสาราติสาตาทเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควาตาธมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโคสามีจีปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโคยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสบุคคราเอสาภควาโตสาวกสังโคอหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกละนิโยอนุตรังบุญยะเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสสันติทิสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะภพตัญจะมหาราชา ตัวังมังโปสัตถุโนทีปังการิเทโวสุโปเทสิกินจิเทโเยสกโกปัจฉังทัศมิงกินเนวัทตาปียังกันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิธิลาพังชาตนาในเยมณีจินดาปียังจัทธสังสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสกตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตชินะโสทินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขา อุปสมิตุเตสกตวาสังฆารัตตานังโอสถังอุตมังวรังปะริราหูปะสมณังธรรมเตชีนะสโธทินานสันตุปัถวาสเพพระยาวูปะสมิตุเตสกตวาสังฆารัตตานังโอสถังอุตมังวรังอาหุในยังปาหุในยังสังฆารเตสังฆเตชีนะสโธทินาสันตุปัถวาสเพโรคาวูปะสมิตุเต อิติปิโสภะกวางอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกตโรโลกะวิทูอนุตโรปุริสธรรมสาลติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะกวาติสวะขะโตภะกวาตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาจิโกปัจจตังเวทิตตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะกวาโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะกวาโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนภะกวาโตสาวกะสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะกวาโตสาวกะสังโฆ ยาที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุและสบุขาราอิสาพะควะโตสาวกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขีเนยโยอัญเจริกะละนยโยอนุตตรังบุญญะเขตตังโลกัสสาติกินดามณีบียังมันตังยะสังทัสสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทิปังการีเทโวสุโภเทธิกินจิเทโวเยสกุปัจชังทัศมิงกินเนวะ กัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปียังจะทัสสังสัพเพชนะพระหูชนะปียังมะมะสกัตตว่าสังฆรัตนังสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะรังอิตังเทวมนุสานังพุทธเตชินะโสธินานสันตุปเทวาสัพเพทุกขาวูปะเสมตุเตสกตตนาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะรัง ปริราหูปะสัมมนังธรรมเตชนะโสธินานสันตุปัทวาสพีพระยาบูปะสมินตุเตสกตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวะรังอหุยในยังปะหุยในยังสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสพีโรคาบูปะสมินตุเตอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตโรปุริสธรรมวสาลติสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ ສະວ່າຂາໂຕປະຄວະຕາມສັນທິຕິກາກກອີປິກອນະກປັຈັຕັງເວທິຕະພວິນຍູີຕ